เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มา
ก่อนก่อนไปเรื่องอื่นผมดูไอ้อบตสองสองเรื่องก่อนนะพี่เพราะว่าอบตเลือกไปเมื่อวันอาทิตย์นะครับเลือกการเลือกตั้งนายกอบตเนี่ยก็คือเกิดขึ้นทั่วประเทศท่านใดที่ไม่ได้ไปเลือกและไม่อยากจะเสียสิทธิ์นะครับท่านต้องเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อที่จะบอกว่าทำไมท่านจึงมีเหตุผลไม่ไปเลือกนะ
ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนคุณสุภจีนะถูกถูกตั้งคำถามนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าว่าไม่ได้ไปเลือกเอ่อการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วทำการแจ้งเรื่องไปเรียบร้อยแล้วหรือยังซึ่งคุณสุภจีเขาก็บอกว่าเขาแจ้งเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
อืม
ท่านใดไม่ไปยังมีเวลาอีกเจ็ดวันนะครับหลังจากการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะฮะวันอาทิตย์สิบเอ็ดมกราคมนะฮะ สองสองพื้นที่ที่ถูกจับตามองพื้นที่แรกก็คือหญิงลีนะครับหญิงลีเนี่ย นะลูกทุ่งชื่อดังเออเราเพิ่งเพิ่งได้ยินนะว่า คุณหญิงลีเนี่ยลงสมัครนายกอบตเลยนะพี่นะครับธิดารัตน์ศรีชุมพล
อำเภอ
อยู่ที่เอ่ออบตดงพลองอำเภอแคนดงนะฮะ
จังหวัด
จังหวัดเอ่อ
อีสานแน่นอน
บุรีรัมย์
อ๋อ
บุรีรัมย์นะฮะซึ่งผลออกมาปรากฏว่าคุณหญิงลีธิดารัตน์เนี่ยแข่งกับคุณเรืองศิลป์อายะอดีตนายกอบตสมัยที่ผ่านมานะครับ
บุรีรัมย์ ครับ
คุณหญิงลีในข่าวบอกว่าโอ้สดใสมากมีชื่อเสียงความเป็นศิลปินอยู่ในวัยสี่สิบเศษสู้กับทีมงานบ้านใหญ่วัยเจ็ดสิบสอง คอเมืองวิเคราะห์กันไปต่างในทางว่า แค่นักร้องนั้นจะไปต่อกลอนกับนักการเมืองรุ่นใหญ่ได้อย่างไรนะเพราะว่าเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่อย่างบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
อื ม ครับ
ปิดหีบเลือกตั้ง สิบเจ็ดนาฬิกานับคะแนนกันไปเรื่อยๆผลคะแนนก็ออกมาลุ้นกันปรากฏว่าหญิงลีได้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คะแนน
อืม
คุณเรืองศิลป์อดีตนายกหมายเลขสองได้ หนึ่งพันแปดร้อยสอง คะแนน เฉือนกันไปแค่สิบสี่คะแนนอ่ะดูแล้วกัน โอ้โหจากคะแนน สองพัน เนี่ยนะเอ้ย หนึ่งพันแปดร้อย
คือหญิงลีชนะหญิงลีชนะเนี่ย
หญิงลีแพ้สิหนึ่ง
อ๋อร้อยสิบสี่
พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนเดิมได้ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เอาชนะไปได้แค่สิบสี่คะแนน
หญิงลีนี่คือคนที่คนที่ร้องโทรศัพท์เปล่า
คุณหญิงลี นั่นแหละ
อ๋อที่
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
<laughs> อ๋อคนนี้เหรอครับเออ
สายหน้า พี่รู้จักใช่ไหมใช่ไหม
เออ
คุณหญิงลีเนี่ยตอนแรกมีข่าวนะครับว่าเธออยากจะขอนับใหม่เพราะมันแค่สิบสี่คะแนนไง
อ๋อ ครับ
จะขอนับใหม่หมดเลยไหมปรากฏว่ารายงานข่าวล่าสุดในตอนบ่ายของวันนี้นะครับหญิงลีศรีชุมพลเปิดใจบอกว่าคะแนนที่ออกมานั้นถือว่าพอใจขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ยังคงเชื่อมั่นในความมุ่งมั่นสามารถดึงคะแนนเสียงมาได้จนเกือบชนะส่วนตัวนั้นก็ยังคงคาใจถึงกระบวนการนับคะแนนแต่หลังจากนี้จะไปร้องกกต นะครับ ให้นับคะแนนใหม่โดยเฉพาะบัตรดีบัตรเสียว่ามีการวิเคราะห์อย่างถูกต้อง ของกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งมาแค่ไหนอันนี้เป็นข่าวก่อนหน้านี้ตอนหลังมานะครับรายงานข่าวล่าสุดคือการอัดคลิปแล้วบอกว่าคิดทบทวนทั้งคืนแล้วว่าจะขอเปิดหีบดีไหมเกรงว่าล่าช้า อาจจะทำให้เกิดความสับสนในการทำงานด้วยเหตุนี้นะครับตนเองจึงเก็บสิบสี่คะแนนที่แพ้ไว้ในความทรงจำต่อตลอดไปขอส่งต่อให้ผู้ชนะที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่ขอไปจริงๆไม่สามารถจะทำตามความรู้สึกได้ย้ำว่าอยากจะให้บ้านได้พัฒนา ขอคัดค้านการตั้งโรงน้ำตาลขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่สรุปคือเธอจะบอกว่าเธอไม่ขอนับคะแนนใหม่นะครับ
อืม
ลองฟังถ้ามีเสียงก็ลองเปิดฟังเสียงของคุณหญิงลีดูครับ
อยากให้เปิดหีบ
ก็สุดยอด
สวัสดีค่ะหญิงลีขอส่งข่าวพี่น้องตำบลบ้านคูนะคะเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเลือกตั้งอบต.บ้านคูแล้วและหญิงลีก็แพ้คะแนน ผู้ลงสมัครฝั่งบ้านใหญ่บุรีรัมย์สิบสี่คะแนนนะคะในจำนวนผู้มาเลือกตั้ง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนนนะคะดิฉันก็ ทบทวนทั้งคืนแล้วว่าจะทำอย่างไรดีจะขอเปิดหีบไหมเพราะว่าพี่น้องส่วนหนึ่งที่เลือกดิฉันนะคะมาจากทางใกล้ทางไกลก็อยากให้เปิดหีบ อยากให้ดิฉัน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจดิฉันก็คิดทบทวนมากเลยว่าดิฉันจะ ยื่นขอกกต.บุรีรัมย์เปิดหีบหรือเปล่าก็กลัวว่าจะใช้เวลานานนะคะกลัวว่า จะสับสนในการทำงาน จึงขอปรึกษา กับทุกคนขอปรึกษาและขอส่งข่าวว่า หญิงลีอยากจะส่งสิบสี่คะแนนนี้ให้ท่าน เพื่อที่จะให้ท่านทำงานให้พี่น้องประชาชนบ้านคู ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะหากดิฉันเปิดขอเปิดหีบอาจจะล่าช้าหรืออาจจะมีการร้องกันไปร้องกันมาอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็อาจจะเดือดร้อนอีกนะคะดิฉันจึงขอให้สิบสี่คะแนนนี้เป็นความทรงจำของดิฉันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนที่มาเลือกตั้งจากทางใกล้และทางไกลและขออภัยจริงๆถ้าหากว่าหญิงลีไม่ได้ทำตามความรู้สึกอยากจะให้เป็นของทุกคนนะคะหลายคนหลายฝ่ายพี่น้องในตำบลบ้านเราก็จะได้พึ่งพาอาศัยผู้ที่เป็นผู้นำต่อไปหญิงลีก็อยากให้บ้านเราได้พัฒนาทุกๆทางนะคะและตอนนี้ ก็ขอให้ คนที่จะได้เข้ามาทำงานนะคะขอให้ร่วมกันคัดค้านโรงน้ำตาลที่จะเกิดขึ้นในตำบลบ้านเราในเวลาแปดเดือนนี้ถ้าหากว่าการคัดค้านไม่สำเร็จ โรงน้ำตาลขนาดใหญ่จะเกิดขึ้นหญิงลีได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้วเพื่อทุกๆคน ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ รักและเคารพทุกๆคน
โอเค สรุปคืออบตบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แพ้ สิบสี่ คะแนน แต่ว่าเพียงแค่ สี่สิบกว่าๆผมเชื่อว่าอีก
โอ้โห
สี่ ปีข้างหน้าหญิงลีจะกลับมา
แต่ว่าสปิริตของหญิงลีนี่
อ่า ฮะ
ต้อง ยกให้นะ
ครับ
ถ้าเป็นนักการเมืองดีบางทีไม่ยอมนะ
ครับ
สิบสี่คะแนนยังคิดไว้เดี๋ยวพลิกเพลิกเลยเนี่ยครับ
สี่คะแนนยังยอมมาแล้วเลย
อืม แต่ว่าหญิงลีนี่แล้วลงลงครั้งแรกด้วยเนาะ
สี่คะแนนกรุงเทพก็ยังยอมเลย อ่าครับ
ก็ ถ้ายังทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเมืองเนาะเที่ยวหน้าอบต.ก็ว่ากัน
ครับ ก็อาจจะชนะสดใสเลยล่ะนะฮะ
ใหม่ ใช่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ทางการเมืองที่สำคัญของหญิงลีนะครับนักร้องดังเนี่ยพอพอบอกร้องเพลงไอ้
ใช่ฮะ ฮะ ครับ
โทรศัพท์อะไรเนี่ยนึกได้
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากไม่ทราบว่าเอ่อบัตรเสียเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ว่าเป็นต้องไปดูบัตรเสียด้วย
อ่า
ทีนี้มาอีกเขตหนึ่งครับพี่ ก็คือที่อบตท่าชะบวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ครับ
ปรากฏว่าคนที่สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีแค่สองคน
อ่า
แล้วคนที่สองเนี่ยเสียชีวิตเพราะถูกยิง จึงเหลือผู้สมัครเพียงแค่เบอร์หนึ่งเบอร์เดียว
ครับ
นะครับ ผลปรากฏว่าเบอร์หนึ่ง แพ้ โนโหวต โหวตว่าไม่ประสงค์ลงคะแนน
อืม
เบอร์หนึ่งนะครับก็ขออนุญาตไม่ต้องอ่านนะครับว่าเขาเป็นใครผมก็ไม่ทราบนะเขาเป็นใครนะเอาเป็นว่าผลออกมาของเบอร์หนึ่งในหำเนี่ย สองพันเก้าร้อยสิบสาม คะแนนนะครับสองเก้าหนึ่งสาม บัตรเสียไป หนึ่งพันสองร้อยหก และไม่ประสงค์ลงคะแนน หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด
ครับ
สะใจไหม ไม่ประสงค์ลงคะแนน หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เบอร์หนึ่งได้ไป
ที่
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวที่ไหนนะสงขลา
ที่สงขลา
โอ้โห
อำเภอรัตภูมิ
แสดงว่า
อบต.ชื่อท่าชะมวงนะครับ
คือคนใต้นี่
ดูดูดูป้ายดูป้าย
คนใต้นี่เขาต้องหลอยมากนะ
ครับ รายงานโดยคุณนักข่าวชื่อชื่อพี่ต๋อมเตชวัฒน์
คือโหวตแบบนี้นี่
สุขรัตน์นะถ่ายรูปนี้มาให้เราดูเลยนะครับขอบคุณพี่ต๋อมด้วยนะครับนักข่าวการเมืองนะฮะ ก็นี่คือคะแนนที่เกิดขึ้น นะคะแนนข้างล่างเห็นไหมครับไม่ประสงค์ลงคะแนน หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ดังนั้นเมื่อไม่ประสงค์ลงคะแนนเอาชนะผู้สมัครได้กกต.ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ครับและในหำขุนเศษเกื้อไม่มีสิทธิ์ลงอีกแล้วนะครับ
โอ้โห
ถูกตัดออกเลยนะครับนั่นแปลว่าไม่มีผู้สมัครแล้วก็ต้องทำการรับสมัครกันใหม่ กำหนดวันเลือกตั้งกันใหม่นะครับอบต.นี้มาเลือกนายกกันใหม่รอบหน้า
อืม
นะและหวังว่าจะไม่มีใครยิงใครอีกไม่มีใครต้องเสียชีวิตด้วยการเลือกตั้งหรืออุบัติเหตุใดๆหรืออะไรต่างๆก็ตามนะหวังว่าผู้สมัครไม่ว่าจะกี่คนควรจะเข้าสู่การแข่งขันจนกระทั่ง
เออ
สิ้นสุดการแข่งขันนะฮะ
แล้วคุณพยอมที่ถูกยิงเนี่ยมีการโยงไหมว่ามันเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย มันมีข้อสังเกตอะไรอย่างนั้นด้วยไหมแต่ว่าการที่เขาโหวตแบบนี้นี่ น่าจะคือคนใต้นะครับท่านผู้ชมคนใต้นี่ก็เป็นคนที่ตื่นตัวการเมืองอยู่แล้วนะสงขลาเนี่ย แล้วก็โหวตแบบนี้เนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่นะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน ไม่ค่อยมีนะ คือโหวตดีแล้วคะแนนออกมานี่ทำให้คุณหำนี่อนาคตก็ถือว่าจบไปเลยนะ
ครับ รายงานข่าวบอกว่าพยองสังทองหรือกำนันยอมนะครับถูกยิง สิบเก้า ธันวาคม ปี หกแปด ขณะขับรถบนถนนสายบ้านพรุโอนท่าปรางอยู่ที่อำเภอป่าบอนพัทลุงเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างท่าชะมวง ที่รัตภูมิสงขลาเนี่ยนะครับ ตำรวจนั้นยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้นะ
อืม
ก่อนเกิดเหตุมีการประชุมกับทีมงานที่ศูนย์บริการการเลือกตั้งในท่าชะมวงจากนั้นก็ขับรถไปส่งลูกทีมจำนวนสามคนถึงบ้านแต่ละคนจนหมดแล้วก่อนขับรถกลับมาที่บ้านเพียงลำพังกระทั่งขับรถใกล้ถึงบ้านประมาณสามกิโลเมตรคนร้ายไม่ทราบจำนวนและยังไม่ทราบว่าใช้พาหนะใดขับตามประกบ ใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่รถของนายพยอมสองนัด
ครับ
กระสุนถูกตัวผู้ตายเสียรถเสียหลักพุ่งลงข้างทางและก็เสียชีวิตครับ
อืม
นะครับนั่นคือเรื่องราวของคุณพยอมกำนันยอม
แต่ว่าการที่ประชาชนส่วนใหญ่หกพัน หก หกพันกว่านี่ โหวตแบบนี้นี่เขาก็น่าจะมีข้อมูลมีอะไรนะ
ครับ
ไม่งั้นนี่คุณ
มีนัยยะแล้วครับ
คุณหำนี่ก็น่าจะชนะไปนะครับแต่ว่ามันกลับตรงกันข้ามเลยโอ้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถึงแม้จะเป็นการเลือกตั้งท้องที่ท้องถิ่นเล็กๆนะครับ
อ่า นะ ครับ
แต่ก็บอกถึง คนที่อยู่ในพื้นที่นะ
ครับ
ก็ต้องตื่นตัวต้อง สนใจการเมืองครับ
ครับ